แล้ววันนี้เนี่ยถ้าดูจากตลาดเราจะเห็นว่า กลุ่มที่เป็นเจ้าของน้ำมันที่อันดับต้นๆของโลกก็ได้ถูกจับเข้าไปรวมอยู่ในสมาชิกของ BRICS เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากซาอุ อิหร่าน UAE นะรัสเซีย บราซิล พวกนี้เป็นสมาชิก BRICS หมด 5 ประเทศนี้เนี่ยรวมกันเนี่ยเขามีปริมาณน้ำมันสำรองสูงราวสัก 700 พันล้านบาร์เรลเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดของโลกเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 60% ตัวเวเนเองเนี่ยยังไม่ได้เข้าร่วม BRICS แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวเนเองเขาก็เป็นหนึ่งในประเทศนะที่พยายามจะท้าทายระบบเปโตรดอลลาร์ที่สหรัฐตั้งมาโดยตลอดเหมือนกัน ถ้ารวมกันกับเวเนเข้าไปอีกอันนึงเนี่ย BRICS จะกลายเป็นคนที่ครองน้ำมันทะลุ 1,000 ล้านบาร์เรลกินสัดส่วน 80% ของปริมาณน้ำมันสำรองของโลก สิ่งนี้มันจะทำให้เปลี่ยนระบบของเปโตรดอลลาร์เนี่ยออกไปเลย ซึ่งปัญหาคือว่าถ้าไม่จำเป็นต้องซื้อขายน้ำมันด้วยสกุลดอลลาร์อีกแล้วเนี่ยเรายังจำเป็นต้อง back up ตัวดอลลาร์ไว้ในทุนสำรองเนี่ยเท่าเดิมหรือไม่ สิ่งนี้เป็นปัญหาสำคัญ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
คุณณัฐวุฒิคะตลาดยังบวกได้แม้ว่าจะมีความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ในพื้นที่เวเนซุเอลาที่เข้มข้นมากนะคะ ประเด็นนี้ตลาดตีความยังไงทำไมถึงยังเปิดโหมด risk on ทั้งที่มีความเสี่ยงที่ดูเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ
คือถ้าเอาคำตอบเรื่องของตลาดบวกได้ยังไงทั้งที่มีปัจจัยลบเข้ามากดดันเยอะขนาดนี้นะจริงๆผมก็มองว่าคงเป็นเรื่องของสภาพคล่องซะมากกว่านะครับที่นะตอนนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่า โลกเองนะจริงๆประเทศหลักอย่างสหรัฐเองเนี่ยก็กลับเข้าสู่โหมดของการพยายามเติมพวกสภาพคล่องเนี่ยกลับเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
อย่างมากเลยนะฮะ ตัวสภาพคล่องอันนี้คือปัจจัยที่เราต้องยอมรับว่ามันทรงพลังมากนะมันทำให้ราคา สินค้ารวมไปถึงราคาสินทรัพย์เองเนี่ยมันเฟ้อได้คำว่าราคาสินทรัพย์เฟ้อเนี่ยหมายถึงว่า price มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าคุณเติมเงินเข้ามาเงินก็เข้าไปเป็นพวกนี้ นะทีนี้ปริมาณของเงินเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจริงๆเรามีรูปให้ดูสักรูปหนึ่งแล้วกันนะว่าตัวของ M2 ของฝั่งสหรัฐเองเขาก็มีการปรับขึ้น เร็วเหมือนกันนะจนตอนนี้ก็ทำ all time high ไปแล้วเดี๋ยวผมให้ดูรูปนิดหนึ่งนะ โอเครูปขวานะจะเห็นว่าคือตัวของไอ้ M2 หรือว่าปริมาณเงินในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็กลับขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ในรูปด้านขวาเส้นสีแดงก็ทะลุ 22 ล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับซึ่งการเพิ่มขึ้นของไอ้ M2 ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันก็มาจากทั้งสองฝั่งนะฝั่งรัฐบาลเองนะก็ยังคงเห็นภาพของการขาดดุลงบประมาณนะคือเขาจ่ายเงินเนี่ยเข้าสู่ระบบเนี่ยจำนวนมากรับได้น้อยนะแต่ว่าจ่ายออกไปเยอะยังขาดดุลสูงอยู่นะแล้วก็ ฝั่งของทางธนาคารกลางเองอันนี้คือคีย์สำคัญที่เฟดเองเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายอย่างนะทั้งการลดดอกเบี้ยการลดดอกเบี้ยก็คือการเติมสภาพคล่องอย่างรวมไปถึงการ เติมในเรื่องของ การใช้การขยายงบดุลในรูปด้านซ้ายนะก็คือการทำ QE นั่นแหละนะถ้าพูดตรงไปตรงมานะก็เข้าไปนะเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของสภาพคล่องตึงตัวในตลาดเงินระยะสั้นนะแต่ผลของมันคือมันกลายเป็นว่ามันไปอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบและทำให้ M2 ก็ขยับขึ้น และแน่นอนนะเวลาที่มีการ ขยับเพิ่มขึ้นของตัวสภาพคล่องเนี่ยนักลงทุนได้เงินสดมาเนี่ยไอจะถือเงินสดไว้เฉยๆเนี่ยเขาก็จะมีความเสี่ยงนะว่าถ้ายิ่งเติมสภาพคล่องไม่หยุดเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นคุณถือเงินสดไปเท่าเดิมเนี่ยมูลค่าเงินก็จะลดเพราะงั้นก็ต้องเอาเงินพวกนี้ไปฝังไว้ในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเพราะงั้นเราได้เห็นการฝังของราคาได้เงินมาเอาไปฝังในราคางั้นทำให้สินทรัพย์เสี่ยงโดยภาพรวมมีการขยับเพิ่มขึ้นที่มีความต่อเนื่องแม้ว่าจะมีความผันผวนของสถานการณ์ในโลกเนี่ยที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ทีนี้เรากลับมาคุยกันเรื่องของเวเนหน่อยนะตัวเวเนเองเนี่ย ดูน่าตื่นเต้นหน่อยนะครับเพราะว่ามีการเข้าไปยึดอย่างกันในหนังเลยนะแต่ว่าจริงๆเราต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันมีเหตุผลบางอย่างนะที่ทำให้สหรัฐเองเขาต้อง ตัดสินใจนะในการทำ ลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งผมมีรูปนี้ให้ดูนะรูปหนึ่งนะ ตารางนี้เลยนะครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่ง นะทุกคนอาจจะเคยได้ยินภาพคำที่เราเรียกกันว่าตัวของ เปโตรดอลลาร์นะครับที่สมัยก่อนมีการใช้การ ซื้อขาย ตัวของน้ำมันเนี่ยในลักษณะของการที่ต้องใช้ ดอลลาร์เนี่ยเป็นตัวแลกเปลี่ยนไปสิ่งนี้ก็ทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ยถูกจับยัดเข้าไปทุนสำรองของโลก จนมันก็ยืนระยะความแข็งแกร่งของสกุลดอลลาร์เนี่ยมายาวนานเหมือนกัน 40-50 ปีเนี่ยก็ซื้อกันด้วยตัวดอลลาร์มาตลอดแต่ว่าณวันนี้เนี่ยถ้าดูจากตลาดมันจะเห็นว่า กลุ่มที่เป็น เจ้าของน้ำมันเนี่ยที่ อันดับต้นๆของโลกก็ได้ถูกจับเข้าไปรวมอยู่ในสมาชิกของ BRICS เนี่ยค่อนข้างจะ เยอะมากนะครับมีตั้งแต่ซาอุอิหร่านนะ UAE นะรัสเซียบราซิลพวกนี้เป็นสมาชิก BRICS หมดเลยณปัจจุบันนะ ห้าประเทศนี้เนี่ยรวมกันเนี่ยเขามีปริมาณน้ำมันสำรองสูงนะราวๆสัก 700 พันล้านบาร์เรลเทียบเป็น เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดของโลกเนี่ยก็อยู่ราวสัก 60% ทีนี้ถ้าเราไปดูเวเนหน่อยนะเวเนจะอยู่บรรทัดด้านล่างนะจะเห็นว่าตัวเวเนเองเนี่ยยังไม่ได้เข้าร่วม BRICS นะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวเนเองเขาก็เป็นหนึ่งในประเทศนะที่พยายามจะ เราเรียกได้ว่าพยายามจะท้าทายระบบเปโตรดอลลาร์ ที่สหรัฐตั้งมาโดยตลอดเหมือนกัน ตั้งแต่เขาใช้ คริปโตนะในเรื่องของการชำระราคาค่าน้ำมันใช้เรื่องของ การขายน้ำมันแบบ ข้อตกลงพิเศษนะอย่างเช่นเอาน้ำมันแลกเงินกู้กับจีนนะซึ่งก็ไม่ได้มีกระบวนการของดอลลาร์เข้าไปอยู่ในกระบวนการนั้นรวมไปถึง จีนเองนะฮะก็มีการส่งทูตพิเศษเข้าไปพบ ตัวของมาดูโรนะก่อนที่จะเกิดอีเวนต์นั้นขึ้นนะ เพื่อทาบทามนะ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่เขาปล่อยไปสหรัฐปล่อยไปไม่ทำอะไรเลยนะแล้วสุดท้ายเวเนเนี่ยเข้าไปร่วมสมาชิกBRICSคุณจะเห็นว่าถ้ารวมกัน กับเวเนเข้าไปอีกอันหนึ่งเนี่ยBRICSจะกลายเป็นคนที่ครองน้ำมันทะลุ 1,000 ล้านบาร์เรลนะกินสัดส่วน 80% ของปริมาณน้ำมันสำรองของโลกสิ่งนี้มันจะทำให้ เปลี่ยนระบบของเปโตรดอลลาร์เนี่ยออกไปเลย นะซึ่งปัญหาคือว่า ถ้า ไม่จำเป็นต้องซื้อขายน้ำมันด้วยสกุลดอลลาร์อีกแล้วเนี่ย เรายังจำเป็นต้อง back up ตัวดอลลาร์ไว้ในทุนสำรองเนี่ย เท่าเดิมหรือไม่นะครับสิ่งนี้เป็นปัญหาสำคัญก็ไม่จำเป็นถูกไหมเพราะว่า ก็ในเมื่อไม่ต้องซื้อสกุลดอลลาร์แล้วคุณก็ไป back up สกุลอื่นฮะไม่เห็นจำเป็นต้อง
ค่ะ
back up ดอลลาร์ไว้เท่าเดิม ปัญหาข้อนี้แหละที่ทำมาสู่ อีกหนึ่งปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของความต้องการถือครองไอ้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคือเวลาเขาถือดอลลาร์ในทุนสำรองเนี่ยไม่ได้ถือเป็นเงินสดๆต้องถือผ่านพันธบัตรนะเพราะถือเงินสดก็เหมือนคนทั่วไปถือเงินสดไว้เฉยๆคุณเจอเงินเฟ้อเข้าไปมันก็เสื่อมเรื่อยๆเพราะงั้นก็ต้องถือสินทรัพย์ที่มันมีผลตอบแทนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธบัตรระยะยาวนะฮะพันธบัตรระยะยาวเนี่ยเราเคยนำเสนอภาพบางอย่างไปนะครับว่า วันนี้ถ้าดูรูปซ้ายก็จะเห็นว่า bond yield ตัวยาวของฝั่งสหรัฐเส้นสีเหลืองนะมันไต่ขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นมาอยู่ที่ราวเกือบจะ 5% แล้วนะกลายเป็นตัวยาวเนี่ยเร่งตัวสูงขึ้นนะหรือพูดอีกแง่หนึ่งก็คือว่ามีคน อยากจะขายหรือว่าขายพันธบัตรของระยะยาวออกมาทั้งที่ตัวสั้นอย่างตัวเส้นสีเขียวเนี่ยมันมีการปรับลดลงตามการปรับลดดอกเบี้ยของเฟด นะสิ่งนี้มันกระทบสหรัฐเนี่ยอยู่ราวๆสัก 2-3 อย่างนะที่สร้างปัญหาอย่างหนักเลยอย่างแรกคือเรื่องของต้นทุนทางการเงินนะเราจะเห็นว่าไอ้ต้นทุนทางการเงินในรูปซ้ายเนี่ยพอบอนด์ยิวระยะยาวมันขึ้นเนี่ยต่อให้เขาลดดอกเบี้ยลงไปเนี่ย หนี้ของรัฐบาลส่วนใหญ่ของฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาผูกไว้กับบอนด์ระยะยาวเพราะงั้น ถ้าต้นทุนทางการเงิน bond yield ขึ้นเนี่ยเขาก็มีเรื่องของดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นไปเพราะงั้นการขาดดุลทางการคลังก็จะเจอเรื่องดอกเบี้ยเข้าไปก่อกวน อันนี้คือปัญหาข้อแรกนะครับที่ทำให้สหรัฐเจอกับเรื่องของต้นทุนดอกเบี้ยที่สูงเพราะว่า bond yield ตัวยาวเนี่ยมันกดไม่ลงเพราะว่า demand มันหายไปอันที่2คือเรื่องของการระดมทุน คือสิ่งที่น่ากลัวของปีนี้นะฮะดูจากรูปนี้เราจะเห็นว่าปีนี้เนี่ยรัฐบาลสหรัฐ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของการใช้เงินใหม่เลยนะขอแค่เอาเงิน เข้ามาแล้วใช้หนี้เดิมเนี่ยหมุนเรื่อง roll over หนี้เดิมเนี่ย ถ้าดูจากรูปนี้จะเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่มีหนี้ที่ครบกำหนดชำระบวกดอกเบี้ยในแท่งสีแดงเนี่ยสูงสูงมากๆเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องมีการระดมทุน ซึ่งถ้าระดมทุนผ่านตลาดพันธบัตรระยะยาวไม่ได้เพราะว่า ยิวมันสูงนะ ถ้ารัฐบาลยิ่งไปออกพันธบัตรเข้าไปอีกมันจะกลายเป็นว่า supply ล้นเลยยิวก็จะมีการกระชากขึ้นอีกเพราะงั้นมันมีปัญหาเหมือนกันว่าทางรัฐบาลเองก็ ระดมทุนได้ยากรัฐบาลก็เลยเลี่ยงระยะสั้นๆเราได้เห็นภาพเหมือนกันเลี่ยงมาใช้ ตัวของหนี้ระยะสั้นก็คือมีการเข้ามาใช้แหล่งเงินกู้ระยะสั้นแทนนะครับสิ่งที่เห็นก็คือกลายเป็นว่ามันก็นำสู่ปัญหาที่3คือเรื่องของความครั้นจะเห็นว่าณวันนี้เองเนี่ย ถึงแม้เฟดจะมีการ ยืดหยุ่นกลับมาใช้ QE นะโดยการพิมพ์เงินมาแล้วไปซื้อ พันธบัตรระยะสั้นเพื่อไม่ให้ดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยมันกระชากขึ้นเนี่ยแต่ยังคุมไม่ได้นะครับก็ยังคุมไม่ได้อยู่เฟดยังต้องใช้ทั้ง2เครื่องมือควบคู่กันก็คือใช้ทั้ง QE ใช้ทั้ง Repo เนี่ยเติมสภาพคล่องกลับเข้าสู่ระบบ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของความคลังที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าอันนี้คือปัญหาสำคัญที่มันวนไปวนมาไอ้เรื่องของเปโตรดอลลาร์นะฮะที่เกิดจากปัญหาเวเนเนี่ยถ้าปล่อยไปอีกนะปล่อยให้เวเนกลับเข้าสู่ BRICS ไปอีกแล้วสุดท้ายทุกคนเลิกใช้ดอลลาร์ขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้ฝั่งของสหรัฐเองก็จะยิ่งเจอปัญหานี้เข้าไปหนักหน่วงเข้ามากขึ้นอีกเพราะงั้นเราจะเห็นว่ามันเหมือนจะเป็นอีเวนท์ที่อยู่กันคนละทิศคนละทางนะแต่ว่าต้นสายปลายเหตุมันก็มีความเชื่อมกันอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ แม้ว่าเวเนเองจะมีสัดส่วนของการส่งออกน้ำมันไม่ถึง 1% ของโลกนั่นแหละคะคุณณัฐวุฒิคะคือแม้ว่าปริมาณสำรองน้ำมันจะมากแต่ดูเหมือนว่า potential ในการนำขึ้นมาใช้นำขึ้นมาขายแล้วก็สร้างรายได้ที่หมุนเวียนเนี่ยมันจะมีไม่มากเท่าไหร่
ปัญหาคือฝั่งเวเนเนี่ยเขามีน้ำมันที่ เราเรียกว่าน้ำมันหนัก heavy crude นะที่มันต้องผ่านการกลั่น การ ทำโรงกลั่นตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาหน่อยนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไปลงทุนในหลังๆเราเริ่มเห็นจีนเซียพยายามจะเข้าไปนะเพียงแต่ว่าก็ ยังไม่ได้เต็มที่ฝั่งสหรัฐเองเนี่ยถ้ายึดมาได้เนี่ยเขาไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยเขาก็ส่งบริษัทเข้าไปแล้วก็ตั้งโรงกลั่นแล้วก็กลั่นขึ้นมาแล้วก็ขายออกสู่ตลาดได้เพราะงั้นเรื่องของ heavy crude ที่จะมาแปลง มากลั่นน้ำมันแล้วก็ออกขายสู่ตลาดโลกเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะเพราะงั้นเรามองว่าทรัพยากรที่มันมีอยู่มากกว่านะที่ถ้าปล่อยให้ไปอยู่ในมือของ BRICS เนี่ย แล้วเกิดการ ขุดขึ้นมาได้อันนี้จะเป็นปัญหาสำคัญเพราะงั้น เรื่องของ เปอร์เซ็นต์น้ำมันไม่ใช่ key สำคัญ key สำคัญคือว่ามีอยู่เท่าไหร่กันแน่นะซึ่งเวเนมีมากกว่าซาอุนะซึ่งก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะแล้วก็น่ากังวลสำหรับสหรัฐถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะแต่ว่าประเด็นเรื่องของเวเนซุเอลานะคะคือตอนนี้ปฏิบัติการก็เกิดขึ้นแล้วแล้วก็มีการ ตั้งผู้นำคนใหม่ซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีแล้วนะคะมันจะจบแล้วหรือยังตลาด มองเรื่องนี้ยังไงคะจะยืดเยื้อหรือเปล่าในส่วนนี้หรือสิ่งที่คุณทรัมป์บอกว่าปฏิบัติการก็อาจจะไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเขามีแนวคิดเรื่องของลัทธิมอนโรกลับขึ้นมาอีกครั้งเขาจะปัดกวาดเช็ดถูหลังบ้านแล้วก็ยังคงเดินหน้ามองหาพื้นที่ทรัพยากรใหม่ๆมีการพูดถึงกรีนแลนด์มีการพูดถึงหลายๆประเทศนะคะถ้ามันยังไม่จบถ้ามันยังไม่นิ่งเนี่ยมันเป็นลบหรือว่ามันมีผลยังไงกับตลาด
คือถ้าเรื่องน้ำมันเนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าวันนี้ถ้าเขายึดเวเนได้เอาเราลองบวกกันง่ายๆก็ได้ว่าสหรัฐบวกเวเน 30% นะบวกแคนาดานะที่อีกสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์สัดส่วนมันก็
ค่ะ
50-40 นะมันก็แปลว่ามันคานอำนาจกันได้อยู่นะแต่ว่า
ค่ะ อืม
ถามว่ามีโอกาสที่จะพลิกไหมเช่นสหรัฐอาจจะใช้วิธีเข้มก็ได้หรือว่าวิธีที่ไม้อ่อนก็ได้นะเข้าไปผนวกกับซาอุหน่อยนะไป อิหร่านบ้างอะไรเงี้ยคือได้มันมีโอกาสพลิกได้ตลอดถ้าสัดส่วนยังเป็นแบบนี้นะครับเพราะงั้นถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกไหมก็มีโอกาสแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไม้แข็งขนาดนี้แล้วนะครับเพราะว่ามันคานอำนาจกันอยู่พอสมควรมัน50กับ40มันก็พอจะมีโอกาสที่มันน่าจะเป็นการคานอำนาจกันได้ซะมากกว่าส่วนโอกาสที่จะเกิด geopolitical risk ไปที่อื่นไหมอย่างกรีนแลนด์พูดกันมานานนะครับพูดกันมานานแล้วก็เป็นจุด ยุทธศาสตร์ที่ถือว่าสำคัญ มากเหมือนกันนะแล้วก็ เจ้าของกรีนแลนด์เองนะอย่างเดนมาร์กก็อยู่ในนาโต้ด้วยก็ออกมาเปรยๆแล้วนะฮะว่าคง
ค่ะ
ไม่อยากให้เกิดภาพนั้นขึ้นนะเพราะว่าเขาก็คือนาโต้นะเพราะงั้น กรีนแลนด์อาจจะเป็นสิ่งที่ยากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับยากกว่าฝั่งของเวเนเพราะงั้นผมคิดว่ามันคงจะยังไม่ถึงขั้น แรงขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นเราคงไม่ต้องมองไกลขนาดนั้นหรอกนะก็มองแค่ว่าปัจจุบันเวเนมันจำเป็นจริงๆนะมันจำเป็นถ้าปล่อยให้มาดูโรบินมาเจอสีจิ้นผิงในช่วงตอนต้นมกราเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้คือจบเลยแต่ฝั่งกรีนแลนด์เนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดแบบของเวเนนะครับเพราะงั้นก็เลยคิดว่าคงน่าจะยังไม่ได้เกิดความแรงต่อเนื่องเป็นลูกโซ่หลังจากนี้ไปเท่าไหร่นักนะครับก็ไม่ได้กังวลขนาดนั้นนะครับ
อืม
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ